ยขี้เกียจสู้อ่ะทุกคน อันนึงอันนี้ต้องพกดาบ โอ้ยทำไมดารินไม่เซียนเลยอะ โอเค โอ๊ยเฮ้ยเกลียดเกลียดมากอย่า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 โอ้ยเสียงอะไรอะโอ้ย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  ยัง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 ดารินขอวะดารินขอวะดารินขอวะทุกคนอ้า ค่ะ อ่ะ เอ้า ฮะ จบ ชีวิตฉันเฮ้ยดารินนอนไปแล้วไม่ใช่หรอ เนี่ย sweet dream อะ ยังไม่ต้องมีผนังบ้านก็ได้ นอนไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยต่อเติมกันใหม่นะ โอเคดื่มน้ำ เลิกเล่นไปออกจากเกมอ่ะหยอกหยอกหยอก เฮ้ยแล้วบ้านดารินอยู่ไหนวะ เออ โอ้ยเหมือนจะจำทางได้นะคะ เดินไปตามสัญชาตญาณ เฮ้ยดาริน save บ้านไว้อะ อะไรอะเมื่อกี้ยังคุยกับ เออะไรนะพ่อบ้านในนั้นอยู่เลยพ่อบ้านอะไรอะ นั่งเรือไปเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแค้นมากแค้นมาก อะไรวะ โอ้ยอ้าว สุดยอดทุกคน เฮ้ยแล้วดารินต้องไปเก็บของดิของดารินมีตั้งเยอะแยะ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ดารินจะเลิกเล่นอะหยอกหยอก ไม่หยอกอะพูดจริงนะคะ <laughs> โอ้ยท้อ